ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจอดราม่าข้าวไข่เจียว พิมรี่พายช่วยเด็กบนดอยเจอคนแขวะ กลายเป็นเรื่องราวชวนประทับใจในโซเชียล จากคลิปพิมรี่พายแม่ค้าเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่ลงคลิปสุขสันต์วันเด็ก พิมรี่พายจัดใหญ่ให้น้องบนดอยสูง ซึ่งเป็นการนำอุปกรณ์ไปอำนวยความสะดวกให้เด็กๆ ที่หมู่บ้านแม่เกิบจังหวัดเชียงใหม่ โดยหลายคนที่ได้ดูก็ถึงกับตกใจในความลำบากของชาวบ้านบนดอย ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่เคยได้กินแม้กระทั่งไข่เจียว หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปล่าสุด 9 มกราคม 2564 โลกโซเชียลอย่างทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็กพิมรี่พายจนติดอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์โดยชื่นชมในน้ำใจของแม่ค้าสาวที่มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมบ่อยครั้ง ขณะที่บางส่วนยังสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคมอีกด้วย อย่างไรก็ดีมีความคิดเห็นบางส่วนออกมาระบุว่าน่าสมเพชมากกว่าสงสาร กับแค่ไข่เจียวมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรซับซ้อนเลย อย่าบอกว่าพวกนี้จุดเตาไม่เป็นไม่มีกระทะใช้ งานนี้ทำเอาหลายคนออกมาตอบโต้ว่า หากได้ดูคลิปจริงจะเห็นว่าบนดอยนั้นไม่มีอาหารกิน หรูที่สุดก็คือหนู ซึ่งเรื่องเด็กที่ไม่เคยได้กินไข่เจียวก็เป็นเรื่องจริง เพราะบนดอยไม่มีเงินไม่มีรายได้ และไม่ได้เลี้ยงไก่ ดังนั้นจะให้เอาไข่จากไหนมากิน โดยคอมเมนต์ดังกล่าวถือว่าไม่สร้างสรรค์ และเหยียดความยากลำบากของคนอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีบางส่วนแขวะไปถึงพิมรี่พายว่า แทนที่จะช่วยด้านอาชีพให้เขาเลี้ยงชีพได้ หรือเข้าถึงสาธารณสุข แต่กลับไปซื้อทีวีให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กินไม่ได้ อย่างไรก็ตามในจุดนี้หลายคนมองว่าพิมรี่พายคือประชาชนคนหนึ่ง การใช้เงินตัวเอง 500,000 พัฒนาช่วยเหลือเด็กๆ เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ คำถามคือทำไมแม่ค้าอย่างพิมรี่พายต้องเป็นฝ่ายพัฒนาสวัสดิภาพของคนบนดอย ทั้งที่ความจริงรัฐมีงบประมาณจำนวนมาก แต่เงินไม่ได้ลงมาถึงส่วนนี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ